อันเลนเด็กๆหายไปไหนแล้ว ไม่ต้องห่วงเราไปดูกันก่อนหมิงเจอเสวียนเสวียน พวกลูกอยู่ที่ไหน ฉันค้นหารอบๆม้าหมุนแล้วแต่ไม่เจอพวกเขา เป็นความผิดของฉันเองฉันไม่ควรให้พวกเขาออกมาหมิงเจอกับเสวียนเสวียนเป็นเด็กดีพวกเขาจะไม่หลงทางไปแน่นอนไปหาพวกเขากันเถอะ ใช่พวกเขาจะไม่หลงทาง ฉันจะไปที่ศูนย์บริการเพื่อบอกให้เจ้าหน้าที่ป่าวประกาศค้นหา พื้นที่แทมโบรีนสำหรับเด็กหมิงเจอเสวียนเสวียนมาเล่นแทมโบรีนที่เนี่ยกันสักหน่อย คุณลุงไม่ได้บอกคุณแม่กับคุณป้าเลยเหรอว่าเราอยู่ที่นี่เหรอครับทำไมผมไม่เห็น ใช่คุณลุงพ่อกับแม่อันเรนอยู่ที่ไหน พ่อเรน คุณลุงคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณลุงหนูอยากเจอกับแม่กับพ่อเรนค่ะ แม่จะมาที่นี่เร็วๆนี้พวกหนูไปเล่นที่นี่สักพักโอเคไหมโอเคครับ ใส่ใจกับความปลอดภัยหมิงเจอต้องปกป้องน้องสาวรู้ไหม รู้ครับ ฉันเข้ากับเด็กไม่ได้จริงๆโรยีลูกๆหายไปดูแล้วยังมีใจให้พูดถึงเรื่องรักๆอยู่ไหม ปี๊บ ปี๊บ ฉันมีเรื่องต้องทำฉันจะโทรหาคุณลุงทีหลัง ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าเร่งด่วนดูสิคุณกล้าพาลูกของฉันออกไปเดินเล่นกับผู้ชายคนอื่นได้ยังไง ฉันวางสายก่อน วันนี้คุณสนุกไหม ฉันไม่มีเวลาพูดเรื่องไร้สาระกับคุณวางสาย อ๋อหมิงเจอเสวียนเสวียน คุณป้าเป็นอะไรเหรอคะ ไม่ใช่พวกเขา คนนี้ไม่ต้องการที่จะรู้ว่าเด็กๆอยู่ที่ไหนหรอ เด็กหรอ เด็กๆอยู่กับคุณใช่ไหม รีบฟังเจคุณปวดได้ไงพาเด็กๆไปซ้ำแล้วซ้ำเล่ารู้ไหมตอนนี้ฉัน เกือบคิดว่าฉันเสียลูกไปแล้ว <laughs> รีบฟังเจนายต้องการจะทำอะไร ฉันแค่อยากบอกกับเธอว่าลูกของฉันไม่ต้องเรียกคนอื่นว่าพ่อ มาหาฉันที่โซนแทมเบอรีนสำหรับเด็กถ้าเธอต้องการ ฉันจะไปที่นั่น อันเลนพบเด็กแล้วคุณมาเจอฉันที่บนรถไฟฮอ10 นาทีต่อมา ฉินเด็กๆอยู่ไหน ลูกที่มีพ่อแท้ๆพ่อผู้ให้กำเนิดพ่อของพวกเขายังไม่ตายเหรอ ตอนนั้นฉันกลัวว่าลูกๆจะโตขึ้นมาร้องหาพ่อฉันเลยหาเหตุผลมาหลอกลวงพวกเขา ดังนั้นพ่อผู้ให้กำเนิดของพวกเขาอยู่ที่ฮ่องกงเหรอ คนที่ให้ดอกไม้คุณเมื่อเช้า ตอนนี้เขาพาหมิงเจอและเสวียนน่ะออกไปในขณะที่พวกเรากำลังคุยกันอยู่ พวกเราจะไปรับเด็กๆที่นั่นกันพวกเขาคงจะเอะอะถ้าไม่เห็นคุณ พื้นที่แทมเบอรีนสำหรับเด็ก ลี่เฟิงเจ พวกเด็กๆอยู่ที่ไหน พวกเขากำลังเล่นแทมเบอรีนหมิงเจอพวกเรามารับแล้วพาเสวียนออกมาด้วยได้เลยครับป้าป้าเลน อ๋อหมิงเจอระวัง พวกรั่วไม่เป็นอะไรใช่ไหม ขอบคุณค่ะพ่ออันเลน ไม่เป็นไรครับ แค่บังเอิญสะดุดล้ม เขากำลังทำอะไร เด็กเกือบล้ม อันเลนก็กลัวว่าลูกจะกังวล เขาดีต่อเด็กๆมากจริงๆ เธอหมายความว่าฉันไม่ดีกับพวกเขาจริงๆหรอ ว้าว คนนั้นเป็นใคร ฮิปรูอันเลน อันเลนจะเป็นแฟนคลับของคุณ อันเลนฉันขอถ่ายรูปกับคุณได้ไหมครับ อันเลนหล่อมากๆ อันเลนเซ็นให้ฉันทีค่ะ ทุกคนโปรดรอสักครู่ ระวังจะเบียดเด็ก คุณดูแลลูกดีๆนะ พากลับบ้านไปก่อน อย่าวิ่งไปนะป้าป้าเลนจะกลับมา ผมจะรอป้าป้าเลนกลับบ้านด้วย โอเค แต่ไปรอฉันที่บ้านนะ โอเคครับ แม่คะ ทำไมคนรอบตัวของป้าป้าเลนถึงเยอะจังคะ นี่คือแฟนคลับของเขา แม่คะเป็นพ่อผมเอง หรือที่พ่ออันเลน ไม่ต้องห่วงแม่จะพาอันเลนกลับมา ลี่ฟงเจ คุณก็ต้องดูแลเด็กให้ดี ตอนนี้ไม่ใช่เวลาโกรธ ไม่ต้องกังวล พวกเขาอ่ะก็เป็นลูกของฉันด้วย ขอโทษนะคะ หลบไปหน่อยค่ะ นี่จะเบียดทำไม ไม่เห็นทุกคนน่ะเข้าแถวเลยเหรอ?